นี่คือบ้านหลังใหม่ของนกช้อนหอยดำเหลือบ นกต่างถิ่นที่ตกหลุมรักหนองหานอย่างถอนตัวไม่ขึ้น กว่าหลายศตวรรษที่หนองน้ำใหญ่แห่งนี้ทำหน้าที่เป็นเสมือนบุคคลสำคัญของครอบครัว เป็นแหล่งอาหารขนาดใหญ่ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์บกและสัตว์น้ำนานาชนิด เป็นพื้นที่อยู่อาศัยของนกกว่า สามร้อย ชนิด เป็นพื้นที่ทางการเกษตร เป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคที่สำคัญของจังหวัดสกลนคร ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักอนุรักษ์จากชมรมอนุรักษ์นกสกลนคร ได้ถ่ายภาพฝูงนกชนิดหนึ่ง มีลักษณะปากยาว ลำตัวสีดำเป็นมัน สลับกับน้ำตาลแดง ที่สำคัญเป็นนกที่ไม่เคยมีการพบเห็นในพื้นที่หนองหานมาก่อน
โอ้ย
ชมบิน
อืม
และจากการนำภาพดังกล่าวไปให้อาจารย์มงคลวงศ์กาฬสินธุ์ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนกในภูมิภาคอาเซียน เราจึงได้รู้ว่า นกชนิดนี้คือนกช้อนหอยดำเหลือบ นกขึ้นบัญชีหายากของประเทศไทย จากการคาดการณ์ ในประเทศไทยมีนกชนิดนี้ไม่เกิน ห้าสิบ ตัว ข่าวการพบนกช้อนหอยดำเหลือบ ทำให้ประชาชนเกิดการตื่นตัว และหันมาให้ความสำคัญกับนกในพื้นที่หนองหานมากขึ้น หลายคนเกิดคำถามว่า นกชนิดนี้มาปรากฏตัวในหนองหานได้อย่างไร
มันบินมาโอ้ลายอีหลีเพิ่นลงลงข้างสระนี่ล่ะเป็นหมู่มักง่ายเลยทั้งนกเฮกทั้งไอ้ นกซ้อนหอยนะครับ
นกช้อนหอยเขาคิดว่าฝูงนั่นประมาณจักโต
โอ้เป็น หลายร้อยตัวอยู่ครับ
เป็นหลายร้อยพอเนาะแสดงว่า
ครับ แต่มันลงมาบ่นานสองสามมื้อนะครับ
อ๋อแล้วมันก็ย้ายที่หากินใหม่
ครับ คือ ไอ้บอนมันนอนเนี่ยมันจะเป็น ตรงดอนหินดอนนกปักห่างนอนนะครับ
นอนจุดจุดนอนเขาก็หู้มันบ่ครับ
เพราะว่า ครับ เพราะว่าลงไป ลงไปใส่มองยามมื้อแลงเห็นมันอยู่เลาะนั้นครับ
ชมรมอนุรักษ์นกสกลนครได้เฝ้าติดตาม จนได้ข้อมูลว่า นกชนิดนี้หากินตามแหล่งน้ำธรรมชาติกลางทุ่งนาหรือพื้นที่ทางการเกษตรของประชาชนโดยรอบหนองหาน มีการพบรวมกลุ่มกันประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ตัว พฤติกรรมของนกช้อนหอยดำเหลือบ เป็นนกที่ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง จะใช้จะงอยปากที่โค้ง จับสัตว์เล็กๆเช่นกุ้งหอยปูปลาที่อยู่ภายใต้พื้นดินริมน้ำ ในแต่ละปีพบนกชนิดนี้มีการอพยพไปมาเพื่อหาพื้นที่อุ่น เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา มีการพบฝูงนกช้อนหอยดำเหลือบกว่า สองร้อย ตัว ณ บริเวณดอนทรายริมฝั่งหนองหาน ฝูงใหญ่ที่สุดเท่าที่มีการจดบันทึกไว้ ทีมงานชมรมอนุรักษ์นกสกลนคร สามารถบันทึกภาพวิดีโอฝูงนกช้อนหอยดำเหลือบไว้ได้ในระยะใกล้ เป็นภาพนกที่สวยงามและสมบูรณ์แบบที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ครับ
แต่มันมีมีมันมีเป็นกลุ่มอยู่ของมันอยู่ เออประมาณ สองกลุ่มรวมๆแล้วน่าจะประมาณสามสี่ร้อยนั่นแหละ ห่างประมาณสัก สักกี่เมตรนี่ยี่สิบสามสิบเมตรนี่แหละ อืม เพราะอาจารย์มงคล เป็นคนพูดเองว่า เป็น ถิ่นที่มีนกช้อนหอยเยอะที่สุดในประเทศไทยแกเจอแกแกก็เคยเจอเจอเป็นสี่ห้าร้อยเลยนะ อ่าอยู่โซน โซนบ้านอะไรนะ จำไม่ได้แล้ว โซนทางเชียงเครือนู่นนะ เออที่แกเคยเจอปีก่อนนู้น เพราะฉะนั้นคนในพื้นที่ต้อง ต้องอนุรักษ์ต้องต้องเป็นต้องเป็นพื้นที่ที่แบบ ไม่ควรจะมีการไปรบกวนนะ
สกลนครก็ยังเป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำโดยเฉพาะพื้นที่ชุ่มน้ำ หนองหานนะครับ ปรากฏว่า เราได้พบนกน้ำจำนวนมากนะครับที่เป็นนกอพยพแล้วก็ นกประจำถิ่นนะแต่นี้มันก็มีปัจจัยหนึ่งที่ น่าเป็นห่วงก็คือว่ามันนกน้ำเหล่านี้ ธรรมชาติหลายๆ พื้นที่เนี่ย อาจจะ มีการดูแลยังไม่ทั่วถึงนะครับเพราะ เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดภัยคุกคามต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเผาทุ่งนะครับหรือว่าการ ล่านกมาจำหน่ายนะฮะ เรื่องอย่างนี้ก็คิดว่า ผมในฐานะคนหนองหานคนหนึ่งนะครับโตมาจากริมหนองหานเราเราเข้าใจนะครับวิถีชีวิต ชาวบ้านดั้งเดิมที่อยู่ริมหนองหานหรือว่าอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติก็อาศัยหาอยู่หากินกับธรรมชาตินะครับ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยธรรมชาติของเราเหลือน้อยแล้วนะครับการที่มันยังคงอยู่ได้เนี่ยก็อยู่ในสภาพที่แบบ ถ้าไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ยมันก็จะสูญไป นะเพราะฉะนั้นการให้การศึกษา แล้วก็ให้ ความรู้นะครับ ประชาชนของเรานะครับโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ย ซึ่งจะต้องอยู่ไปอีกนานกว่าคนรุ่นผมนะก็ อยากจะให้พวกเราเนี่ยมาช่วยกันนะครับเผยแพร่ความรู้แล้วก็ ทำเขาเรียกอะไร สร้างกฎกติกานะครับที่ทุกคนเนี่ยเห็นพ้องต้องกันแล้วก็ช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติ สืบไปนะครับ
ภาพนกช้อนหอยดำเหลือบใช้ปากชอนไชขน มีความสุขกับการหาอาหาร บินโฉบไปมาทั่วท้องฟ้าเมืองสกลนคร เป็นภาพที่ยืนยันได้ว่าหนองหานจังหวัดสกลนคร เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสมบูรณ์อีกแห่งหนึ่งของโลก